พี่บีครับพี่บีเมื่อกี้เห็นพี่เขาทำมาแล้วขอเขาเต็มๆแบบน่ารักจุ๊บๆอย่างนี้ได้ไหมฮะ
방 금 이거 한번 다시 부탁드린대요.
อ่า
น่ารักจุ๊บจุ๊บ
คุณฮะโอเคท่านต่อมาดีกว่าครับพี่อึนบีครับว่าพูดภาษาไทยคำไหนได้บ้างฮะอะไรนะอยากให้พูดคำว่าอะไรนะอ๋อไม่มีเชิญครับท่านต่อไปครับ
네, 동우 씨.
ข้าวปลาปูอร่อยผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมพยายามจะ translate ให้ อินสปิริตทุกคนน่าจะพูดคำว่าข้าวผัดปูอร่อย
맞나요? 게살 볶음밥 맛있어요. 맞나요?
ฮะใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อคือต้องบอกว่าถ้าข้าวผัดปูอร่อยเนี่ยคนไทยจะไม่พูดแบบนี้ครับจะถ้าเกิดเจออะไรอร่อยคนไทยจะพูดบอกว่าอร่อยเชีย
태국 분들은 맛있는 거 를 발견했을 때 방금 저 엠씨분처럼 말 하신 대 요.
ฮะ ฮะ มันจะมีท่าแบบนี้ครับถ้าเกิดไปทานอาหารไทยแล้วอร่อยปุ๊บจะเป็นท่านี้นะฮะน้องๆอินสปิริตทำพร้อมกันนะครับหนึ่งสองสามอร่อยเชียต้องอย่างนี้ครับผมนี่คือวิธีที่ถูกครับ
꼭 저렇게 포즈 를 취해 주 셔야 돼 요. 태국 분들은 원래 맛있는 거를 먹었을 때 저렇게 꼭 하신대요. 포즈도 꼭 저렇게 보여주셔야 된대 요.
เนี่ยต้องต้องยืนยืนแล้วอร่อยเชียฮะ
동우 씨 일어나셔서 잠 깐만 부탁드릴게 요.
ครับ อ่ะ ตบมือหน่อยแล้วตบมือหน่อยแล้วตบมือหน่อยโอเคอ่ะเอ่อข้าวผัดปูอร่อยเชียโอ้ว้าวเอ้ยน่ารักอ่ะน่ารักอ่ะน่ารักอ่ะถ้าเกิดชอบส่งเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยเร็วโอ้โหสุดยอดครับสุดยอด
동우 씨 너무 최고래요. 최고래요, 엠씨분이.
สุดยอดมากนะฮะต่อมาครับผม
네, 호야 씨.
ผมรักคุณผมรักคุณผมรักคุณนะฮะมาแบบนิ่งๆหล่อๆนะฮะผมรักคุณรักเขาไหมอ่ะแล้วเมื่อกี้ทำไมเขาพูดแล้วทุกคนไม่เห็นตอบเลยอ่ะขออีกรอบได้ไหมฮะ again please
다시 한번 부탁드릴게요.
ผมรักคุณต้องบอกว่าให้ถามว่ารักผมไหม
태국, 어, 엠씨분이 태국어를 한마디 가르쳐 주신대요. 따라해 보세요.
ฮะ
아,
ลองถามดูว่า
คุณคิวลองพูด
อ๋อ
ให้เขา
รักผมไหมรักผมไหม
저 사랑해요 라는 뜻이에요. 저 사랑해요.
อ่า
저 사랑 해요 라고 물어보신 거거든 요.
สลังเฮ
그래서 방금 팬 분들이 사랑한다고 말씀해 주셨어 요.
อ่า ครับผม นะฮะโอเคต่อมาครับท่านต่อมาเลยฮะพี่อึนบีครับผมเดี๋ยวเพิ่งคุยกันแม่พี่อึนบีเป็นคนเดียวที่คุยเกาหลีได้นะครับพี่อึนบีผมเชิญท่านต่อมาครับโอเคครับ
น่ารัก
เออ
น่ารัก
น้าหรอกอ่ะเออน้องน้องรองอเออนะฮะต่อมาครับผม
네, 엘씨.
สกอนซังกุงไหมครับ
อุ้ยน้องๆฟังรู้เรื่องหรือเปล่าเงียบก่อนเงียบก่อนขออีกทีขออีกทีพูดแล้วนะฮะ
สกอนซังกุงไหมครับ Yeah.
ทุกคนสนุกไหมครับ
อ๋อทุกคนสนุกไหมครับถ้าเกิดถ้าเกิดคนไทยสนุกเขาจะพูดว่าสนุกมากครับผม
태국 분들은 <laughs> 너무 재밌을 때 방금 저 엠씨분처럼 말하신 대요.
ฮะ เมื่อกี้ถามน้องๆว่าทุกคนสนุกไหมครับถ้าเกิดอยากจะพูดว่าสนุกเนี่ยเขาจะตอบว่าสนุกมากครับผม
만약에 재밌으시면 팬분들이 그렇게 대답을 해주실 거래요. 다시 한번 여쭤봐 주세요.
ฮะ สามสี่สนุกมากครับมากสนุกมากสนุกมากครับ
아, 오케이, 오케이, 오케이.
อ๋อ อ๋อเออนะฮะน้องๆทำได้เปล่าทำให้เขาดูหน่อยเร็วสนุกมาก
มั่ว
นะฮะโอ้
โอ้
ครับผมสุดท้ายท่านสุดท้ายครับภาษาไทยของเรา
네, 성규 씨.
อ่าพาราพงยงมุคุน아하
ฮะ
파, 아, 파라콩 용무쿤. 예.
ถ้ารักผมเออพูดได้ยินว่าไงนะอ๋อถ้ารักผมยกมือขึ้นอ๋อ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 ถ้ารักผมส่งจูบทีหนึ่งอ๋อนี่นะฮะโอเคเราก็ได้เรียนรู้ภาษา